สวัสดีค่ะ พบกับช่องชมพูพี่ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงโชว์กาก EP 1 ค่ะ แล้ววันนี้นะคะชมก็จะมาเล่นเกม FreeFire ค่ะทุกคน ซึ่งชมพูนะคะอยากดูพัฒนาการของตัวเองว่าชมพูเนี่ยจะเก่งขึ้นหรือเปล่านะคะ จาก EP 1 จน EP ต่อๆมานะคะงั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตัวละครของน้องชมพู่ค่ะ ก็ขอโชว์ท่าเล็กๆน้อยๆละกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ อ่ะงั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลย เฮ้ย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 มา วันนี้ขอเลือกเป็นปืน G18 แล้วกันนะ G18 นะคะ จะบอกเลยนะสำหรับบางคนบอกว่าเห็นตัวละครแบบนี้นะคะ เติมหรือเปล่า ไม่เติมเนอะเราฟรีล้วนๆนะคะ ใส่ฟรีนะคะทุกคน อันนี้ศพเพื่อนเราหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือว่าคน โอ้ยเจอคนทำยังไงดี มาแล้ว เอ้า อุ้ยเพื่อนมาช่วยยิง ถ้าใครชอบให้เล่นแบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เมื่อเราจะเจอศัตรูอู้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  เฮ้ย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 นะโมตัสสะภะคะวะโต ตายอีกแล้วอะ ตายอีกแล้วอะ ปืนอะไรดีอะ เอาปืนนี้แล้วกันปืนนี้แล้วกัน เลือกยากจริงบางทีปืนเนี่ยถ้าถามว่าถนัดจริงๆอะนะก็จะมีหลากหลายปืนมากมายที่เราเล่นได้แล้วก็ถนัดนะคะ โอ้ยโอ้ย ใจหายแวบเกือบตกลงไปเสียเลือดกระต้อยหนึ่งแล้วเนี่ยกระต้อยหนึ่งนะคะ ปะ อันนี้ขอไม่ลุยนะเพื่อนลุยปุ๊บเราลุยปั๊บเลยนะ โหเห็นชะตากรรมเพื่อนแล้วไม่อยากลุยเลย อยู่ไว้ตรงดงดีเอ้า เนี่ยคือมันชอบแบบ <laughs> ซ่อนหากันเก่งเกิน คือชอบมาแบบอยู่ริมริมซอกๆอ่ะเข้าใจไหมทุกคน เอา ให้มัน2-0แล้วอ่ะ เอาปืนนี้แล้วกันถามว่า ตัวละครเนี่ยรู้จักอะไรบ้างพูดตรงนี้เลยนะรู้จักแต่แคมโรลินอะตัวที่อันนี้ตัวนี้อยากได้มากๆแคมโรลิน แต่เราไม่เติมอะเราไม่ใช่สายเติม เรามีชีสายเติม โอ้ยตกใจตกใจนึกว่าโผล่มาเจอคน อุ๊ย
My God!
ความเสียดายเอามาต่อปืนเดิมไม่เคยเปลี่ยนลูกซองก็เอาลูกซองไงดีอะ
อย่างนี้ละกัน
มันอาจจะช่วยยังชีพเราให้ได้สัก1-0อย่างเงี้ยไอ้1-1-3นี้ก็ยังดีอะ มา เพื่อนเราวางไอวอลเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเราคิดว่าการวางไอวอลเก่งเนี่ยมันดูมีเสน่ห์อะทุกคน มันดูแบบ มันดูเก่งอะคือมันดูโปรอะคล้ายๆโปรอะ Help me help me เอ้า ทำไมถึงทำกับฉันปิดไอวอลเราเฉยเลยอะอุ๊ย เพื่อนก็เก่งอยู่นะเนี่ย มีฝีมือนะเนี่ย เอาแต่ ตายตอนท้ายตลอดจ้ะ อย่างนั้นแหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องชมพูด้วยนะคะงั้นน้องชมพูขอไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย